สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูบ้านหนึ่งหลังพร้อมที่ดินนะครับเนื้อที่เล็กๆครับหนึ่งงาน 42 ตารางวานะครับขายบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยแปลงนี้นะครับขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมแปลงนี้สามารถเข้าธนาคารได้นะครับเพราะมีสินทรัพย์อยู่ในที่ดินนะครับคือบ้านนะครับสามารถทำเรื่องกู้กับแบงค์ได้นะครับอยู่ใกล้โรงงานตรงเนี้ยจะเป็นโรงงานมากมายหลายโรงเลยครับห่างจาก ปั๊มปตทตรงเนี้ยหน้าที่ดินเราเลยนะครับ ห่างจากตรงเนี้ยไปประมาณสัก ห้าร้อยเมตรหรือหนึ่งกิโลเนี่ยโรงงานจะซ้ายจะมีซ้ายมีขวาเลยนะครับเนี่ยมีโรงงานเยอะแยะเลยนะครับอ่ะส่วนปั๊มปตทเนี่ยมันอยู่ทางปากทางเข้าหน้าที่ดินเรานะครับปตทเนี่ยเขาจะมีเซเว่นเนี่ยเนี่ยเซเว่นนะครับแล้วก็มีกาแฟอเมซอนอะไรอย่างเงี้ยครับทางเนี้ยนะสามารถไปอำเภอท่ามะกาได้ห่างจากอำเภอท่ามะกาประมาณสักยี่สิบเจ็ดกิโลแล้วก็จะไปกรุงทงกรุงเทพนะครับห่างจากสายใต้นะครับกรุงเทพอ่ะหนึ่งร้อยกิโลนะครับห่างจากอำเภอท่าม่วงประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับผม โอเคทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นร้านเจ๊น้อมข้าวแกงอาหารนะครับเนี่ยทางเข้าเราก็จะเข้าตรงนี้ครับ นี่นี่แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปนะครับ เนี่ยมันก็จะอ้อมไปตรงนู้นนะครับน่ะเดี๋ยวมันจะมีทางเข้าตรงนู้นเดี๋ยวผมพาเดินไปตรงนี้ดีกว่าไอ้เส้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นเส้นอ่า เส้นถนน อำเภอท่ามะกาปามา ตำบลหนองตากยาเขาเรียกเส้นสาม
สองศูนย์เก้า
สามสองศูนย์เก้านะครับเนี่ยเนี่ยถนนหลวงแผ่นดินนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าทางนี้นะครับอ่าเนี่ยครับ นี่ บ้านที่ผมกำลังจะทำการขายเนี่ยนะมันอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละนะครับเนี่ยมีชุมชนรายล้อมแบบนี้เลยครับผม เนี่ย รถวิ่งเยอะแยะมากมายเลยครับเส้นเนี้ยนะเนี่ยมันจะเข้าไปทางเนี้ยครับเนี่ยเข้าไปทางเนี้ยโดยประมาณสักสามร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะครับเนี่ยพอหลุดหลุดโค้งตรงนี้ก็เข้าอ่าไปที่ดินแปลงที่ผมจะทำการขายเลยครับ เนี่ยมันอยู่ใกล้ปั๊มปตท นะครับแล้วก็อยู่ใกล้โรงงานเป็นบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทเลยครับ นี่ ปากทางเข้าบ้านเราก็จะเป็นชุมชนใหญ่แบบนี้ครับนี่ อยู่กับติดเส้นสามสองศูนย์เก้าเลยครับผมเนี่ย ชุมชนใหญ่นะครับเนี่ยเข้ามาก็จะประมาณเนี้ย เราก็จะเข้าไปทางเนี้ยครับเนี่ย ถึงเสาไฟฟ้าต้นนาที่เห็นนะครับบ้านที่อยู่ขวามือนะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดู อ่าผมให้ดูแอเรียใกล้ๆบ้านที่ผมจะทำการขาย แปดแสน ห้าหมื่น นะครับอันนี้เป็นทางสาม สองศูนย์เก้านะครับเนี่ยที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยนะ อ่า เราลงรถเมล์หรือรถประจำทางเนี่ยสามารถเดินเข้าบ้านที่เราจะซื้อหลังนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับสะดวกสบายเลยครับผมเดินไม่ไกลมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับไป ไปถึงบ้านกันเลยนะครับ อ้าวครับผมมาถึง ที่ดินแล้วครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับในเนื้อที่หนึ่งงานสี่สิบสองตารางวานะครับทางที่ผมเดินเข้ามานู่นนะครับนู่นเลยประมาณสองร้อยเมตรได้ครับถึงทางสาม สามศูนย์เก้าสองนะครับนั่นน่ะนะครับแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยครับเนี่ย บ้านบ้านที่ผมจะทำการขายอยู่ด้านในนู่นนะครับที่มีรถสี อ่าแดงๆจอดอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราผมพาเดินเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมบอกเส้นทางนี้ก่อนอ่ะอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่ เป็นถนนคอนกรีตนะครับที่เข้าไปในไร่ในนาเนี่ยครับเข้าไปข้างในเนี่ยบ้านก็เยอะนะครับข้างในน่ะ นี่ครับเราจะอยู่กับคู่กับบ้านสีชมพูเนี่ยหนึ่งหลังอยู่หน้านะครับ ส่วนทางสาธารณะเนี่ยจะเริ่มจากขอบตรงนี้ครับ ขอบตรงนี้นะครับนี่นี่มันจะกว้างประมาณสามเมตรนะครับนี่นี่ มาถึงก้อนหินที่วางตรงนี้ครับเฉียดเข้าไปเนี่ยเป็นทางสาธารณะนะครับ เดินเข้ามาเนี่ยครับอ่า เฉียดหน้าบ้านหลังเนี้ยเข้ามาครับเนี่ยเนี่ย นะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ ทางสาธารณะจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ครับ มาหยุดอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตรงพุ่มไม้เนี่ยจะมีหลักหมุดอยู่ นี่ครับหลักหมุด อ่า หลักหมุดเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ ที่ดินเราก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับปาดเข้าไปยาวไปถึง แทงน้ำนู่นข้างในนู่นหลังบ้านนะครับในเนื้อที่อ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งงานสี่สิบสองตารางวานะครับ หน้าที่ดินเราเนี่ย มันก็เริ่มจากขอบเนี่ยขอบกำแพงเนี่ยครับขอบเนี่ยนะครับขอบตรงเนี้ย อ่าด้านหน้าบ้านเนี่ยจะกว้างสิบเจ็ดข้างหลังก็ประมาณสิบเจ็ดอ่าซ้ายขวานะครับถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านอย่างเงี้ยครับซ้ายขวาก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้านะครับผมส่วนทิศเนี่ยถ้าเราหันหน้าก็ที่ดินเนี่ยหลังบ้านจะเป็นทิศเหนือซ้ายจะเป็นทิศตะวันตกขวาจะเป็นทิศตะวันออกนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพามาเดินมาดูข้างบ้านด้านในจะมีต้นกระท้อนใหญ่ๆหนึ่งต้นนะครับ เนี่ยอยู่ข้างบ้านพอมันเลยมานิดหนึ่งก็จะเป็นที่ลุ่มเพราะเขาไม่ได้ถมนะครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลยตามรั้วสังกะสีไปเลยครับนั่นน่ะ ก็จะตัดยาวตามอ่ารั้วด้านในเนี่ยเข้าไปนะครับ จุดเด่นก็คือบ้านหลังนี้นะครับนี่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 เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบ้านหลังไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าอยู่กันแบบอบอุ่นได้เลยสามารถเข้าแบงค์เข้ากู้ธนาคารได้นะครับเนี่ย นะครับ แบบนี้เลยป่ะเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูในบ้านว่ามีอะไร บ้างนะครับ ในบ้านนะปูกระเบื้องด้านหน้าจะเปิดเป็นประตูไม้อย่างนี้นะครับ อ่ะพอเดินเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะมีห้อง ห้องโถงหนึ่งห้องนะครับแบบนี้นะครับอยู่ทางซ้ายมือ และห้องนอนก็อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งห้องเดินทะลุเข้าไปข้างใน อ่ะเดินทะลุเข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องครัวนะครับหนึ่งห้องห้องน้ำหนึ่งห้องจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะให้ดูครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ อ่า นี่คือห้องน้ำและส่วนทางนี้ก็จะเป็นประตูออกด้านหลัง ของบ้านหลังนี้นะครับ อ่าเป็นประตูเหล็กดัดมุ้งลวดพร้อมเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินออกไปดูด้านหลังบ้านนะครับว่ามีอะไร บ้านหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับปูกระเบื้องทั้งหลังนะครับผม อ่ะ ผมจะเดินไปทางถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านจะเดินมาทางซ้ายนะครับอ่าเขาก็จะมี โครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย แล้งจังหวัดกาญจนบุรีมีหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มีโอ่งใหญ่ๆหนึ่งลูกนะครับ พอมาหลังบ้านก็จะรกๆหน่อย ท้ายบ้านเนี่ยจะมีต้นส้มโออยู่หนึ่งต้นโหดกมากเลยครับผม นี่ให้ลูกแล้วนะแสดงว่าดินที่เนี่ยเขาดีนะครับ เนี่ยเต็มต้นเลยครับอ่ะ ผมจะเดินมาหลังบ้านนะครับเลาะหลังบ้านมา ให้ดูว่ามีอะไรบ้างแนวเรามันจะรกๆนะครับอยู่หลังบ้านเนี่ยถ้าทำเตียงมันก็จะดูสวย มันห่างจากหลังบ้านเนี่ยประมาณสัก หกเจ็ดเมตรได้ครับเนี่ยห่างจากแนว แนวหลังบ้านนะครับ เนี่ยแนวหลังบ้านเนี่ยครับห่างออกไปเนี่ยมันก็จะเป็น เขตสิ้นสุดแปลงที่ดินเรานะประมาณ หกเจ็ด เมตรนะครับส่วนข้างๆบ้านทางซ้ายขวามือ ก็จะมีต้นมะม่วงนะครับสองต้นนะครับนี่สองต้นแล้วก็เลาะไปยันหน้าบ้านนู่น อ่ะเนี่ยประมาณนี้ครับผมบ้านหลังเนี้ยมาถึงต้นกระท้อนหน้าบ้านอีกแล้ว อ่ะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ สนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมดูนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เก้า สาม เก้า นะครับอ่านี่ทางเข้าบ้านเราเป็นทางสาธารณะมาสิ้นสุดตรงนี้ครับ อ่าตรงตรงเนี้ยตรงโขดหินนะครับตรงเสาปักเนี่ยครับนอกนั้นก็เป็นเนื้อที่ของบ้านเราเต็มๆนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย โอเค สนใจก็ลองทักเข้ามาผมดูนะครับ ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ